สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ สวัสดีแม่แม่แฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ บ้านบักหลากินบักม่วง <laughs> โอ้ยบักม่วงสุกแห้งเพิ่นบ่มัก โอ้โหบักม่วงสุกแห้งบ่มัก มักสมๆจักหน่อยเอาหวานใจไปหาพี่เพิ่มเร็ว โอ้ โอ้ทำอะไรอย่างนี้ เออทำอะไรอย่างนี้
การอะไรล่ะ
อืม
ยกขาหน่อยยกขาหน่อยยกขายกขายกสูง
อ่ะยกขาเอาเดินเดินเดินแล้วก็ยก
มายกขา สูงยุทธวิธีเฮ้ย
อ่า
ยกขาเนี่ย ยกขาสูงสูง สูง สูงเออสูง เออไป
นั่งนะ
ยกขึ้น ยกสูง
เออ
ยกสูงเออครับ
โอ้ หัดเดินนะคะนี่
เออยก
หัดยกขา
เออ
ฮะเขาใครเรากินเนี่ยคุย
ยกอีกทียกไป
เออ
ยกไป ยกไปยุทธวิธี เออ อ่ะ
ท่าอะไรนะท่าถวายพระพร ให้ยกยังไงยกสั้นเออ ผมสิขอกินข้าวน้ำเนยครับ วันนี้นะคะ วันร่วมญาติ
นั่งด้วยครับขอนั่งด้วย
วันร่วมญาติชายเพิ่มสิกินข้าวน้ำ เออยางมองนี่ลูกเดินกว้างๆในยางมึง หัดได้บ่อะ
ไปเหยียบดินเลย
นี่มาทางนี้
ยกสูง
เหยียบดินเขาเหยียบ
ยกสูงเลย
เออ เออ เก่งเก่งเก่ง
ทางนี้ทางนี้ ยกสูงสูงสูงเออมา
โอ้โห ผมเก่งอยู่แล้วครับ
สูง
โอ้โห
สูงสูงสูงยุทธวิธี
โอ้โห ผมเก่งไหมครับแม่แม่ครับ เอาอีก เอาอีกลูกคนเก่งเนอะ
ให้รางวัลเขาก่อน
เฮ็ดอีหยังตรงมีรางวัลเนาะค่ะพี่น้อง
จำจำจำ
เด็กหน่อยเนาะค่ะเฮ็ดอีหยังตรงมีรางวัล เออเออเออ อาบกอาบกโอ้โหโอ้โหอยากเล่นโอ้โห เออขอเล่นแน่ งอนงอนเขามาแล้วบ่มีขนมให้ผมกินงอนแล้ว งอนแล้วพี่น้อง
เอาที่สบายใจ
เขามาแล้วบ่มีขนมให้กิน เอ้ย ไหนคลานสิอะ
มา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 ขามาขามาขามา ขามาขามาขามา
<laughs> งอนแล้วงอนแล้ว
ยังไงดังปุ๊บปุ๊บ
มาแล้วบ่มีขนมให้กิน งอนแล้วค่ะพี่น้อง ลูกชายเขามานำบ้านนะบ่มีขนมให้กิน
คานมาคานมา
เอาที่สบายใจเลยลูกละ
มา
เอ้ยพ่อ
คานมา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 ก่อน
<laughs> เอ้ยบ่หายจักเทื่อ งอนแล้ว ผมเข้ามาทำไมไม่มีขนมให้ผมกินครับ
คานมาทหารคานมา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 เออคานมาคานเออโอเค เก่ง
เอาเพิ่มอ่ะ
เฮ้ย
<laughs> เอาออกลูกออกอย่าเล่นอย่าเล่น มันจะขาดของลุง เอาคลานมาคลานมา นู่นคลานไปเดินง่ายๆคุณพ่อ
อ่ะกินเลย
เอาเพิ่มอ่ะ
<laughs> มีเด็กหน่อยงอนให้พอหนึ่งอัตรา เขามาบ่มีขนมให้ผมกินอ่ะ
มามา
อ่ะ
เดี๋ยวลูกหูเต้นลูกหูยากอีก
เออ เออสวัสดีครับก่อน
โอเคไป ไปลุกขึ้น
นู่นคลานตรงนู้นนู่น
มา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 ไปมา
เออแต่วนไปกลัวจริงเออไม่เลย
อ่ะยุทธวิธีเรา เอา ยกขาลง ยกขาสูง สูง สูง อ่ะขานี่อึ๊บสูงอึ๊บเออยกมาฮึบยกขาสูงสูง เออ ยกขาไป ฮึบ โอเค
โอ้เก่ง
ยกขาไป
ผมเก่งไหมคร
สูงสูงหัน่อยขาดึงสูงสูงหน่อยออกเออออกเออเก่งเก่ง
บ
หารางวัลก่อน
เออไหนไหนน้องหวานใจทำตามพี่เพิ่มสิคะ อ่ะหนูหวานใจทำตามพี่เพิ่มสิคะยกขาขึ้นสิคะไหนทำยังไง หวานใจยกขาขึ้นสิคะ เอ๊ะ ไหนใครชื่อหนูหวานใจยกมือขึ้น อ่ะยกมือสิขึ้นนะ อุ้ยอุ้ยกลัวกลัวอุ้ยกลัวกลัว เอาพี่เพิ่มเอาพี่เพิ่มอ่ะ โอเคนะคะขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าขอบคุณทุกท่าน
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน สวัสดีครับ
ที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้
สวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ยกสูง ยกสูงขาด้วยขาด้วย
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ
ยกสูง บายบายโบกด้วยโบกด้วยโบกโบกโบก
อาโบก